ตรงนี้ก็กำลังทำถนนด้วยนะครับ นะเลี้ยวซ้ายมาจากถนนมิตรภาพนะ ถนนไม่ดีนะเป็นหลุมเป็นบ่อก็เยอะนะครับถนนเส้นนี้ โอ้โหคนดูดิ น้ำท่วม ไปได้ไหมเนี่ยทุกคน ดูดิแต่ว่า ตกหนักจริงๆนะครับ ตกหนักแบบว่าตกหนักเลยแหละ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไป ไปเที่ยวไม่ใช่ไม่เชิงเที่ยวครับจะไปเขียวกลับบ้านที่จังหวัดชัยภูมินะ จากกรุงเทพ ถึงชัยภูมิ ประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ค่าน้ำมันเนี่ย จะหมดเท่าไหร่ที่ผมเติมน้ำมันมาเต็มถังแล้วนะแล้วก็ reset trip เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูว่า จากกรุงเทพไปถึงที่ชัยภูมิเนี่ยกี่กิโลแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนเส้นทางตอนนี้ก็ จากนวมินทร์นะเดี๋ยววิ่งเข้าคูบอนครับแล้วไปวิ่งเส้น กาญจนานะวิ่งเลียบวงแหวนไป น่าจะไปออกแถวแถว นู่นแหละครับ วังน้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ระหว่างทางเนี่ยผมอาจจะจอดแวะ เที่ยวอ่าไม่เจอเที่ยวอาจจะจอดแวะตรงจุดชมวิวเขื่อนลำตะคองนะอาจจะไปแวะตรงนั้น เนี่ยครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนน กาญจนานะหรือเส้นเลียบวงแหวนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะ ลงไปเรื่อยน่าจะไปอ่า เข้าเส้น คลองท่านะแล้วก็น่าจะไปออกแถว วังน้อยนะครับอยุธยาวังน้อยตอนนี้สิบโมงเจ็ดนาทีแล้วนะ ก็ไม่ได้ขับเร็วนะขี่ประมาณร้อยร้อยยี่ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดฝนก้อนนี้หรือเปล่านะ นี่เราก็อยู่ ถนนเส้นเลียบคลองแล้วนะครับ เป็นอะไรอ่ะ ผมเห็นป้ายซอยเขาเรียกว่าพิงคอยนะแต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเส้นเลียบคลองแล้วแหละ ผมไม่แน่ใจว่าคลองอะไรนะแต่ น่าจะเป็นคลองท่าครับ ถนนเส้นนี้ทำดีนะทุกคน ก็คือ ไม่ค่อยมีหลุมมันเหมือนเขาเพิ่งทำถนนใหม่ขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้เราออกมาเส้น ไอ้รังสิตนครนายกทุกคนเดี๋ยวเราไป ธนาคาร ที่จะตรงไปฝั่งโน้น เราไปสะพานมา เฮ้ยเราตรงคนนี้ เออ <laughs> ตรงนี้ถ้าไปนู่นจะไปนครนายกนะทุกคน ถ้าตรงไปฝั่งนู้นนะ อันนี้เราจะไปเส้นนี่เส้นทางเลี่ยงช่วงเทศกาล หนองแคสระบุรี เนี่ยเราไป วิ่งเส้นนี้อีกประมาณยี่สิบกิโลนะทุกคน แล้วจะไปออกตรงแถววังน้อยนะ แถววังน้อยแถวหินหินกองครับทุกคน ครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นเลียบคลองเหมือนกันนะ ไปยี่สิบกิโลถนนทำดีทุกคนใครมาที่อยากผ่านเส้นหลักนะถ้ารถติด มาเส้นนี้ได้ ถือว่าถนนดีเลย นี่ครับเขามีป้ายบอกนะ ของแพสระบุรีเนี่ยเราก็เลี้ยวขวาไปครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะทุกคน ตามคุณจีเข้าไป เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับทุกคน จี พี เอส ให้ตรงไปตรงนู้นอีกแต่ ตรงนู้นน่ะมันจะเข้า ทุ่งนา ถ้ามา เวลาอย่างเงี้ยก็โอเคหรอกครับ แต่ถ้ามาตอนกลางคืนนี่คือมืดมากเลยนะ เนี่ยครับทุกคน จะมาออกตรงเนี้ย เราก็ลอดใต้สะพาน ข้ามไปฝั่งโน้นนี่ก็จะเป็น ถนนเส้นหลักนะ พหลโยธิน ช่วงตรงช่วงแถววังน้อยอะครับ ออกไปแล้ว เนี่ยครับจะออกตรงโรงเรียนวัดศรีประชา เนี่ยนี่ก็ ถนนพหลโยธินแล้วนะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักแล้ว แถววังน้อยเนี่ยครับโรงเรียนวังน้อยเนี่ย ไปไปยาวโอ้ยรถติดด้วยนะทุกคน ตอนนี้เมฆฝนอยู่ข้างหน้านู่นนะแต่ตรงเนี้ย แดดร้อนมากทุกคน <laughs> เรียบร้อยนะครับจากตรงนี้ก็อีกสองร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะ
ขี่มาสักพักนะครับ ปกติถ้าผมจะไปเส้น เส้นนี้นะ ที่จะไปทางลำตะคองเนี่ย ผมจะเบี่ยงซ้ายออกไปทางป้ายนครราชสีมานะครับ มันจะเป็นทาง อ่า ทางเลี่ยงเมืองนะ เนี่ยจะมีป้ายเบี่ยงซ้ายออกไปทางนี้ครับ มันจะผ่าน อ่า อุทยานแห่งชาติอะไรนะ ตรงนั้นน่ะ น้ำตกสามหลั่น อ่า จะผ่านตรงนั้น แต่รอบเนี้ยคือผมไม่ได้เบี่ยงไป เพราะว่าผมอยากจะไปสระบุรีเลี้ยวขวา ก็เลยไปเจอรถติดซะ จริงๆถ้าเราเบี่ยงไปเนี่ย เลี่ยงเมืองไปเนี่ย เราจะไม่เจอรถติดเลยนะ นี่เดี๋ยวไปดูครับว่าข้างหน้ารถติดอะไรบ้าง
รถติดมากเลยนะครับตรงนี้ ก่อนอาถึงทางเลี้ยวขวาไปมิตรภาพนะโอ้ไม่รู้ว่ารถติดไม่งั้นผมเข้าทางเลี่ยงเมืองไปแล้วเนี่ยที่ขี่เลยมาเมื่อกี้นะครับติดอะไรกันเนี่ยโอ้โอ้คนโอ้เนี่ยครับทุกคนที่รถติดเนี่ยนะเนี่ยผมก็ว่ารถติดอะไรกระทั่งรถกระบะลงเกาะกลางแล้วก็เนี่ยนะเขากำลังเอาป้ายขึ้นป้ายหรืออะไรอ่ะซุ้มประตูเหรอโอ้ว่ารถติดไปแล้วหลุดจากรถติดแล้วโอ้โหอุตส่าห์อยากลองมาทางนี้ดูนะมาขึ้นสะพานเรียบร้อยเลยติดยาวตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะไปพักกันสักที่หนึ่งแต่ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเมื่อยไปปกติผมไม่ค่อยมานะทางเนี้ยผมจะเข้าทางเลี่ยงเมืองนะรอบนี้คืออยากอยากผ่านทางนี้ไงอยากมาขึ้นสะพานเนี้ย <laughs> เรียบร้อยเลยพออยากมาปุ๊บรถติดเลยยาวๆเลยไปทุกคนเฮ้ยเอาขึ้นสะพานนี้เลยไปนครราชสีมาครับอยากมาขึ้นสะพานนี้นะก็เลยเลยโดนรถติดเลย โอ้สะพานกระโดดมาก สะพานโคตรกระโดดเลยทุกคน โอ้ย ครับจากตรงนี้เหลืออีก เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบกว่ากิโล แต่จริงก็บวกไปประมาณสักสามสิบกิโลนะน่าจะมาเหลือประมาณสัก สองร้อยแปดสิบได้ แล้วจากตัวเมืองไปที่บ้านนี่ก็อีกประมาณสามสิบกิโลครับนี่ครับทุกคน ถ้าเขาเลี่ยงเมืองมาเนี่ยจะมาลงตรงนี้ เนี่ย เขาเลี่ยงเมืองมาจะมาลงตรงนี้ครับทุกคน ดีรอบนี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าเลี่ยงเมืองมานะ ไปต่อยาวครับ อากาศเย็นแดดไม่มีแล้วตอนนี้เมฆฝนครึ้มมาแล้ว รอดไหมเนี่ย อ่ะไปกันต่อนะครับเมื่อกี้ หลบฝน อยู่ๆฝนก็ตกลงมาหนักเลยนี่ครับมานั่งหลบอยู่ตรงอเมซอน ไอ้โอ้ยดูข้างหน้าอีกหนึ่งก้อนทุกคน ว่าไม่รอดแน่เลยว่ะ จะโดนตรงไหนอีกเนี่ยนี่ยังไม่ถึงลำตะคองเลยนะ นี่ ฝนตกไปประมาณ ยี่สิบนาทีครับ ยาวเลยนะ โอ้แล้วข้างหน้าเรา มาดักอีกหนึ่งลูกแล้วครับ ถ้าจะโดนอีกอ่ะเดี๋ยว น่าจะต้องได้แวะหลบฝนอีกทีครับ เนี่ยครับทุกคนมีฝนเริ่มตกปล่อยๆอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าหาฝนน่ะ โอ้ยเริ่มไม่ปล่อยแล้วครับตอนนี้เริ่มตกหนักแล้ว
สรุปก็ไม่ได้แวะจุด อ่า ชมวิวที่ลำตะคองครับ แล้วก็ไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะครับ ขี่ยาวๆ ผมขี่รถตากฝนเนี่ยตั้งแต่ปากช่องนะ จนไปถึง อ่า ด่านขุนทดนะครับ ฝนเพิ่งจะเริ่มซา ก็ขี่ลุยไปทั้งๆที่ฝนตกหนักๆแบบนี้แหละครับ ก็สนุกดีนะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำมานานแล้ว มันก็ขี่เพลินๆ แล้วก็ ยังไงอะ สำหรับผมมันรู้สึกผ่อนคลายนะ ได้ขี่ลุยฝนมัน ถ้าตอนทำงานอะ มัน มันไม่ได้มีโอกาสที่จะขี่ลุยฝนได้ขนาดนี้นะ อันนี้ก็ถือเป็นการขี่รถลุยฝนพักผ่อน ไม่พักผ่อนเนาะ มันก็เป็นแบบว่าอารมณ์แบบชิลๆ ขี่สบายๆนะครับ ก็ การขี่ตากฝนเนี่ยก็ให้ขี่ด้วยความระมัดระวังให้มากขึ้นหน่อยนะ หลายๆคนก็คงจะขี่รถ ก็คือก็จะระมัดระวังอยู่แล้ว แต่การขี่รถตากฝนเนี่ย ผมแนะนำให้ดูข้างหน้าด้วยนะ รถยนต์ รถเก๋งที่เขาขี่อยู่ข้างหน้าเราอะ ถ้าเขาขี่แล้วน้ำมันกระจายนะ เราอย่าไปขี่เร็วนะ อย่าไปขี่ตามเขานะ ขี่ช้าๆนะ ไม่งั้นเป็นแอ่งน้ำ เราอาจจะลื่นได้นะครับ ก็พอมาถึงช่วงนี้เนี่ย ก็เลี้ยวซ้ายแล้ว เพื่อที่จะเข้าไปเส้นชัยภูมิ เนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายไปมุ่งหน้าไปชัยภูมินะ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ก็ถนนไม่ค่อยดีนะ แล้วก็จะเจอช่วงที่เขากำลังทำทางกันอยู่เกือบจะทั้งเส้นเลยนะ แล้วก็จะมีจุดที่น้ำท่วม ก็ตรงนี้ก็แอบกลัวอยู่นิดๆนะ กลัวว่าจะไปไม่ได้ <chuckles> อาจจะได้เลี้ยวรถกลับ แต่มันก็ยังพอไปได้นะครับ เพราะว่าน้ำที่ท่วมมันไม่ได้สูงมาก มันอาจจะเป็นเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกใหม่ๆด้วยครับ
เนี่ยตกผมลุยมาตั้งแต่ปากช่องเลยนะลุยฝนมาเนี่ยขี่มาเรื่อยๆครับฝนยังไม่ยอมอยู่นะเนี่ยอยู่สีคิ้วเนี่ยตอนเนี้ยยังตกเรื่อยๆอยู่เลยนะยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเหลืออีกกี่โล น่าจะร้อยร้อยกว่าครับ ก็เก็บโทรศัพท์ไปแล้ว ไม่ได้เปิดแมปแล้ว เนี่ยครับดูดิ น้ำไหลมาดิคือตกหนักจริงๆนะครับ ตกผมว่า แทบมองถนนไม่เห็นเลยนะตอนที่อยู่แถวปากช่องอ่ะ แล้วดูครับคือต้องระวังนะแบบเนี้ย คือเรามองไม่เห็นหลุมด้วยเพราะว่าน้ำมัน น้ำมันท่วมนะ ต้องค่อยๆขี่ครับ เดี๋ยวว่าจะตอนนี้น้ำมันยัง เหลืออยู่สี่ขีดนะครับ เติมเต็มถังมายังไม่ได้เติมเลยนะยังไม่ได้เติมสักรอบเลยนะ เหลือสี่ขีดเดี๋ยวว่าจะไป เติมน้ำมันแล้วแถว ด่านขุนทดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเติม ตรงใกล้ๆถึงบ้านอีกทีหนึ่งเดี๋ยว ไปสรุปค่าน้ำมันนะครับว่า กรุงเทพชัยภูมิเนี่ยเท่าไหร่โอ้โหคนดูดิ น้ำท่วม ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้ดูดิแบบว่า ตกหนักจริงๆนะครับ ตกหนักแบบว่าตกหนักเลยแหละ เนี่ยพยายามขี่ก็ ดูเอานะระวังระวังนะ โอ้ดูน้ำไหลเลยทุกคน โอ้โหจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้อยู่ทุกคนไปได้อยู่ <laughs> แอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไอ้ดูดิทุกคนตรงนู้นยังตกอยู่เลยนะ เนี่ยเหมือนเหมือนตรงเนี้ยเริ่มตกหนักอีกแล้วครับ ครับตอนนี้เรา เลยด่านขุนทดมาแล้วนะครับเดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะครับ ผมว่าจะเติมน้ำมันสักสองร้อย ร้อยเดียวดีกว่าอ่าเพราะเติมสักร้อยเดียวถึงแน่นอนเดี๋ยวไปเติมอีกทีปั๊มหน้าหน้าบ้านเลยครับ ตอนนี้วิ่งมาเท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ น่าจะเหลืออีกประมาณสักร้อยร้อยโลได้อ่ะ นี่เติม อี ยี่สิบนะครับ พักรถพักคนสักแป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ครับเดี๋ยว เราไปกันต่อ น่าจะอีกประมาณร้อยโลอ่ะ ตอนนี้ วิ่งไปสองร้อยสี่สิบแปดกิโลแล้วครับ ที่ผมเติมน้ำมันมาหนึ่งร้อยนะ แล้วเดี๋ยวไปเติมปั๊มหน้าปากซอยเดี๋ยว บอกอีกทีว่าเท่าไหร่นะค่าน้ำมัน นี่ฝนก็ ตกตกหยุดหยุดนะนี่ผมยังไม่แห้งเลยเนี่ย ตกตกหยุดหยุดนั่นแหละพอเลย ด่านขุนทดมาก็ เริ่มหยุดแล้วครับแต่ตอนนี้ไม่ไม่ตกนะผมอ่ะ ไปอีกร้อยกว่าโล ยาวๆ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่แยกบ้านหนองบัวโคกนะ กำลังมุ่งหน้าไป ชัยภูมิ อีกกี่กิโลก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้า เขตจังหวัดชัยภูมิแล้วนี่ป้ายฟ้าอยู่ข้างหน้า โอ้เราเข้าเขตจังหวัดชัยภูมิแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยภูมิ ไป เข้าเขตชัยภูมิแล้วจ้า โอ้ดูถนนดิทุกคน ว้าวเดี๋ยวเลย หาขึ้นอีกแล้วนะครับ โอ้ย จะแห้งอยู่แล้วมันมืดมาอีกแล้วเนี่ย สงสัยจะได้เปียกยันถึงบ้านนะครับ โอ้ยมันมืดมาแล้ว ไม่รอดแน่แน่ เส้นทางถนนใน ทางก่อนเข้าเมืองชัยภูมินะก่อนเข้าตัวอำเภอนี่กำลังทำถนนกันอยู่ด้วยครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วนี่ อ๋อเดี๋ยวฝั่งนี้หน่อยนึง เนี่ยครับกำลังปรับพื้นถนนกัน ทั้งสองฝั่งเลยนะ ไปครับ เริ่มแผนนะโดดฝนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยถึงบ้านเนี่ยจะโดนฝนอีกไหมเนี่ย ตอนนี้จนเสื้อแห้งแล้วนะครับ โดนอีกนี่คือ เปียกนะ เปียกเปียกแห้งๆอยู่เนี่ย ไอ้จากตรงนี้น่าจะอีกไม่ถึงห้าสิบกิโลแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ถ้าตรงไปนู่นจะไปตัวเมืองชัยภูมินะครับ เราเลี้ยวขวานี่ ไป โอ้ทุกคน เมฆฝน มารอต้อนรับเราอีกแล้ว จากตรงนี้ไม่ไกลแล้วครับ อีกประมาณสามสิบ กว่าสามสิบกิโล เดี๋ยวก็จะถึงแล้วเดี๋ยวผมไม่เติมน้ำมัน ปั๊มสุดท้ายเดี๋ยวปิดคลิปที่ปั๊มน้ำมันเลยครับผม ไป ลุย ครับตอนนี้อยู่สี่แยกโรงต้ม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเข้าตัวเมืองครับ โอ้ยเราจะมุ่งหน้าไปทางแก้งคอนะ น่าจะไม่โดนฝนแล้วแหละ ตอนนี้ สามโมง สามสิบแปดนาทีแล้วนะครับ นี่ครับคน เติมน้ำมันถังสุดท้ายแล้วก่อนเข้าบ้าน
มาสรุปค่าน้ำมันกันนะครับผม ค่าน้ำมัน ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ครั้งแรกที่ผมเติมไปที่ด่านขุนทด หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ครั้งนี้ก่อนเข้าบ้าน สามร้อยห้าสิบ บาท เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ค่าน้ำมัน อ่า ระยะทางทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสามจุดสอง อัตราเฉลี่ยที่หน้าเรือนไมล์นะครับ สามสิบสามจุดเจ็ด ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ย ที่ท่องเที่ยวมากมายนะ อ่า ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้ ที่สวยๆ เยอะแยะนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ